ลางคนเพิ่นเอาถุงไปล้างไว้ใส่อีก
สวัสดีครับไร่เครือมงคลเกษตรผสมผสานมาแล้วนะครับพี่น้องครับผม เบิ่งพนักงานเฮาครับกำลังห่อหมักซีดาครับพี่น้อง ออกหลายอยู่ครับกำลังใหญ่เนาะ มื้อนี้นะครับผมมีเทคนิคนะครับพิเศษเนาะ ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับมือใหม่ก็มาเบิ่งได้พี่น้องเด้อนะครับ เทคนิคสุดยอดนะครับในช่วง หน้าแล้งนะครับช่วงหน้าแล้งนี้ ต้องเฮ็ดแบบนี้ต้องแพ็คแบบนี้ต้อง เอิ้นว่าหยังล่ะ ต้องห่อแบบนี้นะครับผมมันถึงจะ มีผลผลิตขายได้พี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้มีเทคนิคมาบอกครับผม ก่อนที่จะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องไร่เคลือบมงคลเกษตรผสมผสานนี่นะพี่น้องเด้อนะครับ ไปกันเลย นี่ครับพี่น้องครับผม เป็นลูกฝรั่งกิมจูนะครับผมที่เราได้ทำการ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ฉีด น้ำส้มควันไม้นะครับผมเพื่อที่จะไล่แมลงไปแล้วนะครับแล้วที่นี่นะครับผมมีเทคนิคอะไรนะครับ เทคนิคแบบใดนะครับผม เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับผมเอาห่อเลยครับ พี่น้องเบิ่งเด้อนะครับ แหนมเบิ่งดีๆครับพี่น้อง ห่อซ่าๆครับผม
อืม ตัดทิ้ง
แหนมเบิ่งดีๆนะครับ แล้วผมจึงเสียอธิบายให้พี่น้องฟังนะครับผม
บอกแนมเบิ่งดีๆปันบอกเลขเนาะ
แหนมเบิ่งดีๆนะครับนี่แหนมเบิ่งครับผม นี่ครับผมเรียบร้อยนะครับแต่งทรงนะครับเทคนิคนะครับผมก็มีอยู่ว่านะครับ เฮากะห่อไปปกตินั่นแหละครับพี่น้องนะครับส่วนมีวิธีการห่อแบบใดนั่นนะครับสำหรับมือใหม่เนาะที่บ่เคย ยังบ่เคยห่อนะครับผมก็มีคลิปให้เบิ่งอยู่นะครับในการห่อฝรั่งนะครับผมส่วนนี้เป็นเทคนิคพิเศษนะครับผมเอามาใส่ได้ตลอดนะครับแต่มันจะ ป้องกันนะครับผมได้ดีมากเลยนะครับในช่วงฤดู แล้งนะครับผม ฤดูแล้งนี่ก็คือว่าจะมีลมครับพี่น้องจะมีลม ลมแห้งมากนะครับถ้าเฮาบ่ใส่เทคนิคนี้นะครับ ฝรั่งที่เฮาห่อไว้นะครับผม ร่วงเบิดแท้ครับผมร่วงเบิดแล้วก็จะบ่ได้ผลผลิตเนาะนะครับเทคนิคก็คือว่านะครับเอาหูถุงนะครับพี่น้อง ลมกระไดเนาะ นี่ครับพี่น้อง ก็คือว่าเอาหูถุงนะครับผม สองหูนะครับ มามัดติดกับกิ่งเลยครับผมนี่เห็นไหมครับ มัดติดกับกิ่งแบบนี้เลยนะครับ รับรองนะครับ บ่หลุดแน่นอนครับ แม้พายุทอร์นาโดมาก็บ่หลุดครับพี่น้อง รับประกัน confirm ครับแม้แต่เขา ลูกมันใหญ่แล้วเขาจะตัดไปขายก็ยังตัดยากอยู่ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับผม มาบอกพี่บอกน้องทุกคนให้ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับวิธีนี้เนี่ย ไม่หลุดแน่นอนนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องไร่เครือมงคลเกษตรผสมผสานนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ด้วยนะครับวันนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับสวัสดีครับ